กระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นแล้วลืมกระเป๋า ตรวจดูกระเป๋าพบเงิน 100 บาท ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา รอคอยควันยืนเพื่อเอากระเป๋ามาคืน วันนี้นะฮะ ก็เป็นแทบจะเป็นเทศกาลดนตรีเลยนะครับผมนะฮะ สำหรับวันที่
เที่ยวที่เอาใจคนทุกเพศทุกวัยด้วยเสียงเพลง แล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะทราบว่าศิลปินนั้นมีใครบ้าง บอกเลยว่า
ศิลปะและสิ่งแวดล้อมมาประมาณ 2 ปีนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็มีแนวความคิดกันว่าบ้านฉางเนี่ย
กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ เรื่องของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เรื่องของ
เราน่าจะต้องทำให้องค์กรของเราเนี่ยแข็งแรงกว่านี้ แล้วก็อยากให้มีแบบผู้มีส่วนได้เสียว่างั้นเถอะ ผู้มีส่วนได้เสีย
มาชิลกันมันอาจจะเป็นมินิคอนเสิร์ตแบบเล็กๆ แต่เราอยากให้ทุกคนรู้จักบ้านฉางว่าบ้านฉางเรามีดีอะไร ถูกไหมคะ แล้วก็
สมบูรณ์ที่สุดอะพี่ว่าเท่าที่ไปมาหลายจังหวัดเนาะ ไปงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ช่างที่เราไปงานใหญ่ๆกัน เราหันมามองบ้านเราเนี่ย อาหารเราเนี่ย
นะผมว่ามันจะมีศักยภาพที่แตกต่างกัน อย่างส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ย เป็นหนึ่งในพื้นที่เหนือเข้ามาเนี่ย อย่างสายการบินไทยไลออนเนี่ย เอานักท่องเที่ยวจากเชียงใหม่เข้ามาบ้านฉางนี่ง่ายมาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ มีเป็นฮับทางด้านการท่องเที่ยว โอกาสสูงมากๆนะ ผมว่าอันนี้ก็ที่เหลือเนี่ยเพียงแต่ว่าเราต้องหากิจกรรม
เราเนี่ยมีพื้นที่ที่ติดทะเลอย่างที่ท่านทราบกันว่าประมาณ 100 กว่ากิโล
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทั้ง 3 อำเภอ 4 อำเภอเนี่ยตั้งแต่บ้านฉาง อำเภอเมือง อำเภอแกลงเนี่ย ทุกอำเภอมีศักยภาพเรื่องของทะเล สื่อมวลชนของจังหวัดระยองเนี่ยเรามีแบบไม่เป็นทางการ 200 กว่าคน
ค่ะ
เนาะ
โอ้ เยอะเลย
เพราะฉะนั้นทั้งสื่อหลักสื่อโซเชียลเนี่ยเราก็คงจะต้องช่วย
วันนี้เราผนึกกำลังกันค่ะ อย่างที่บอกว่าท่านที่ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจของไทย ก็อยากให้ทุกท่านได้ช่วยกันสนับสนุนส่งกำลังใจนะคะ คนท่านบ้านละสองคน